Free Fire.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักประจำช่อง Mark AP และท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ทุกๆท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมเข้าสู่ช่อง Mark AP เช่นเคยนั่นเองนะครับก็ห่างหายกันไปถึงสองวันเต็มๆเลยนั่นเองนะครับผมนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีของใหม่อะไรมากนะครับผมในช่วงนี้ก็เห็นมีเอ่อสกินหมัดนะครับเข้ามาแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มกันให้ดูด้วยแต่ที่สำคัญในวันนี้เนี่ยเราจะมาแจกโค้ดนะครับผมเป็นโค้ดกล่อง ดี แท็ก ที่มี เอ เค อัปเกรดเนี่ยอยู่ในนั้นนั่นเองนะครับผมเป็น เอ เค ถาวรด้วยนะครับผมก็เป็นเจ้าตัวอัปเกรดที่เป็นเจ้าตัว เอ เค Blue Flame Drago ตัวนี้เลยนั่นเองนะครับผมนะแต่ว่ารหัสนี้เนี่ยน่าจะไม่ได้เปิดให้ดูนะครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาเปิดให้ดูด้วย ยี่สิบ กล่องนะครับผมแล้วก็จะแจกทั้งหมดอีก สิบ โค้ดนะครับผมก็คือสุ่ม ยี่สิบ กล่องแล้วก็แจกอีก ยี่สิบ กล่องนั่นเองนะครับผมในส่วนกติกาการแจกก็เดี๋ยวมาฟังกันในคลิปนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะมาเล่นกิจกรรมใหม่ให้ดูกันด้วยนะครับผมซึ่งก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัวกิจกรรมหมัดนะครับผมแล้วก็วันนี้ก็มีการเปิดขายนะครับผมไอตัวเพชรลัมเบอร์ตัวนี้แล้วนะครับผมก็เป็นบัตรสร้างห้องนะครับผมเจ้าตัวคู่หูตัวกวนนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็จะมีในส่วนของการลดราคานะครับผมลดราคาของตู้นะครับผมลดราคาก็ตามนี้เลยนะฮะแต่ที่สำคัญนะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัวสกินหมัดมังกรฟ้าตัวนี้นั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาเล่นกิจกรรมกันก่อนนะครับผมแล้วก็จะไปสุ่มกล่อง เอ เค ยี่สิบ กล่องกันในรหัสรองของ Mark AP กันเดี๋ยวจะมาดูกันว่ารหัสรองของ Mark AP เนี่ยมันจะมีของอะไรที่มันแรๆบ้างนั่นเองนะครับผมนะก็จะเป็นประวัตินะครับผมการเริ่มต้นของช่อง Mark AP เลยนั่นแหละนะครับผมจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาฟังกันเดี๋ยวเรามาลองสุ่มในส่วนของเจ้าตัวสกินหมัดมังกรกันก่อนเลยดีกว่านะครับก็เดี๋ยวลองสุ่มสักห้าครั้งไปก่อนเลยแล้วกันโอเคมาได้มาแล้วนะครับผมโทเค็นหนึ่งอันนะครับผมตอนนี้ก็มันมาในกิจกรรมที่เราพูดกันไว้แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันจะแยกของรางวัลในส่วนของเจ้าตัวชุดเซ็ตมังกรฟ้ากับเจ้าตัวเอ่อสกินหมัดเนี่ยออกจากกันนะครับผมเป็นคนละกิจกรรมนั่นเองแต่ว่าบางเซิร์ฟเนี่ยก็เอามาคู่กันเลยนะครับก็คือของรางวัลรองเนี่ยจะเป็นเจ้าตัวสกินหมัดมังกรแล้วก็ของรางวัลใหญ่เนี่ยจะเป็นเจ้าตัวชุดเซ็ตมังกรฟ้านั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันเลยดีกว่านะฮะจัดไปออกอีกหนึ่งแล้วนะครับผมเหมือนว่าอันที่สามเอ่ออันที่สาม สี่ ห้าเนี่ยจะออกยากนะครับผมนะโอเคได้มาสามอันแล้วนะครับผมคือตอนนี้เราสุ่มไปเพียงแค่ไม่ถึงห้าร้อยเพชรด้วยมั้งโอเคยังไงจัดไปจังหวะนี้ได้หรือเปล่าไม่ได้นะครับผมนะจัดปลายครั้งที่สี่ไม่ออกนะครับครั้งที่ห้าไม่ออกเหมือนเดิมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มย่อยกันเลยดีกว่านะครับผมน่าจะออกง่ายกว่าเดิมหรือเปล่าจัดไปในจังหวะนี้โอ้โหเกลือเหมือนเดิมนะฮะ โอเค ไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราก็มาเสียเพชรกันต่อไปนะฮะ ยังไงจังหวะนี้เปิดมาโอ้โห เอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมนะ เอาเรื่องเอาเรื่องดูซับเอาเรื่องนะครับผมได้เป็น skin มีดมาแล้วนะครับผมแต่ว่าก็มีแล้วก็เลยไม่ได้ตื่นเต้นสักเท่าไหร่นะอืมโอเคจัดไปกันจังหวะนี้โอ้โหไม่ออกว่ะท่านผู้ชม สุ่มไปเรื่อยๆค่าออกครั้งเดียวที่หาแต่ว่ามันไม่ออกไงเออ ยังไงจังหวะนี้จัดไปโอ้โหไม่ออกครับผม เปิดมาโหเกือบโดนเกือบโดน ไม่ออกอีกแล้วไม่ออกอีกแล้วออกหน่อยออกออกแล้วนะครับผมก็ได้มาแล้วในส่วนของเจ้าตัว skin หมัดมังกรฟ้านั่นเองนะครับผมเน่หมัดทะลวงสวรรค์นะครับผมชื่ออย่างเท่เลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปลองใส่กันเลยดีกว่านะครับผมนะก็จะเป็นเจ้าตัว skin พันช์อยู่ไหนเอ่ยเป็น first นะครับผมตัวนี้ก็ได้มาแล้วเป็น skin หมัดที่ เท่าไหร่ละเออเป็น skin หมัดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเป็น skin หมัด skin ที่หกแล้วนะครับผมก็เป็นลายมังกรแบบนี้เลยนะครับผมดูเป็นไง อย่างเท่นะครับผมบอกเลยว่าโคตรจะเท่โหเวลาต่อยยิ่งเท่เลยนะครับผมตัวนี้นะฮะแล้วก็จะมีกิจกรรมนะครับผมที่เจมฝากมาโปรโมทก็จะมีเจ้าตัวกิจกรรมเติมเพชรนะครับผมที่เป็นกิจกรรมนี้เลยเป็นการเติมครบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมจะได้กระเป๋าสี่เทพตัวนี้มานั่นเลยนั่นเองนะครับผมนี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็จะหมดเขตในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ไปเติมนะครับผมก็เติมผมว่าน่าจะได้ทุกคนแล้วน่าจะได้ทุกคนแล้วนะครับผมเพราะว่าก็เติมมาสุ่มหมัดกันอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมน่าจะได้ครบกันหมดทุกคนแล้วแต่ถ้าใครยังไม่ได้ก็ไปสุ่มกันด้วยนะครับเออไปเติมกันด้วยนะครับผมตัวนี้นะฮะก็เดี๋ยวถัดไปนะครับผมเราจะไปสุ่มในส่วนของเจ้าตัวกล่องดีแท็กกันเลยนะครับผมว่ามันจะออกง่ายหรือว่าออกยากในรหัสรองของ Mark AP นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนรหัสกันก่อนเลยดีกว่าครับผมครับผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ในรหัสรองนะครับผมของ Mark AP เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะเพราะว่าก็เลิกเล่นรหัสนี้ไปนานมากๆแล้วหลายคนถามว่าทำไมพี่ไม่ขายหรือว่าพี่ไม่แจกนะครับก็คือรหัสนี้เนี่ยมันผูกอยู่กับเฟซของผมนั่นเองนะครับผมก็เลยไม่ได้แจกนั่นเองนะครับก็ต้องขอประทานอภัยด้วยแต่ไม่แน่นะครับผมในอนาคตอาจจะขายหรือว่าแจกก็ได้นั่นเองนะครับผมแต่อยากเก็บไว้เป็นความทรงจำซะมากกว่านะครับผมก็มีของตามนี้เลยนะครับผมหลักๆที่มันแรแล้วก็เป็นกระแสเนี่ยก็น่าจะเป็นเจ้าตัวหมวก F ตัวนี้นั่นเองนะครับผมนะก็เป็นสีสูงซีซั่นที่สองนะครับซึ่งก็เก่ามากๆแล้วเนาะก็เดี๋ยวเรามาลองเปิดกล่องตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับผมซึ่งวันนี้เราก็จะมาแจกโค้ดนะครับโค้ดกล่องเนี้ยทั้งหมดสิบโค้ดนะครับผมซึ่งโค้ดหนึ่งเนี่ยจะมีทั้งหมดสองกล่องนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวรางวัลเอ่อกติกายังไงก็เดี๋ยวมาฟังกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันก่อนเลยดีกว่า ยังไงเปิดไปกล่องแรกประเดิมกันก่อนเลยดีกว่านะครับยังไงจังหวะนี้โอเคได้หินอัปเกรดมาแต่ว่ารหัสนี้เนี่ยผมยังไม่มีในส่วนของเจ้าตัวเอ่อตัวปืนนะครับก็เดี๋ยวมาสุ่มกันเลยนะฮะจัดไปอีกหนึ่งกล่องยังไงจังหวะนี้ขอได้ไหมขอดีแท็ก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 มาเปิดปึ๊บโอ้โหได้เท่าเดิมเลยว่ะเกลือสุดน่าจะเป็นห้านะครับผมตัวนี้แล้วก็มีของรางวัลอย่างอื่นด้วยนะฮะโอเคเปิดไปอีกหนึ่งกล่องยังไงจังหวะนี้ มา โอ้โหอะไรวะเนี่ยล็อกหรือเปล่าล็อกหรือเปล่าไอ้เกลือสุดมันหนึ่งนี่หว่ามันเรียงแบบนี้นะครับผมนะโอเคจัดไป โหได้มาสามนะครับผมยังเกลืออยู่ในตอนนี้นะฮะ เปิดไปอีกหนึ่งครับผม โอ้โหได้หนึ่งอีกแล้วครับผมยังไงจังหวะนี้เริ่มเกลือขึ้นมาเรื่อยๆแล้วโอ้ยตายตายได้ห้าอีกแล้วโอ้โหแต่ปืนยังไม่ออกเลยท่านผู้ชม แม่ ยังไงเปิดไปอีกหนึ่งกล่องไป โหเหลือเศษสามเปิดไปเลย มาโห เกลืออยู่นะกล่องนี้นะครับผมนะเปิดไปสิบกล่องยังไงจังหวะนี้ต้องออกแล้วไม่ออกท่านผู้ชม ออกยากเหมือนกันนะครับเนี่ยโอ้โหตายเถอะนะ โอ้ออกยากเกินเนี่ย <laughs> กระเป๋ามาทำไม เปิดไปโอ้โหตายเถอะนะไอ้ตายเถอะนะห้ากล่องเปิดรัวๆเลยไหมมาจัดไปห้ากล่องทีเดียวเลยดีกว่านะครับผมมา หนึ่งสองดีแท็ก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 ขอหน่อยดีแท็กมา โอเค ซึ่งนะครับก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะฮะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของการสุ่มในเจ้าของเจ้าตัว เอ เค นะครับผมกล่องสุ่ม ดี แท็ก นั่นเองก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงกติกาการแจกก่อนเลยดีกว่านะครับผมกติกาการแจกโค้ดของในวันนี้ก็เดี๋ยวผมจะมาพูดถึง ประสบการณ์การโดนโกงนะครับผมแล้วก็คำถามก็จะเป็นเกี่ยวกับประสบการณ์นี้ของผมนั่นเองเนาะคือรหัสนี้เนี่ยผมเคยจะขายนะครับผมเคยจะขายก่อนที่จะมาทำช่อง Mark AP นั่นเองหลังจากที่ผมเนี่ยได้ซื้อรหัสนั้นมานะครับผมที่เป็นรหัสหลักของผมนั่นเอง นะครับก็คือผมเนี่ยได้ไปโพสต์ขายในกลุ่มนะครับผมโพสต์ขายในกลุ่ม Free Fire นั่นแหละราคาประมาณ สองพัน มั้งในตอนนั้นนะครับก็มีหมวก F อยู่แต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยหมวก F มันยังไม่ค่อยดังสักเท่าไหร่นะครับผมแต่เพราะว่ามันก็นานมากๆแล้วนะครับผมที่ผมโพสต์ขายไปนั่นเอง นะครับผมแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าสนใจนะครับผมแล้วก็ยินดีที่จะกลางกลางก็คือมีคนมากลางให้เรานะครับผมก็คือเงินถึงกลางแล้วก็รหัสถึงกลางแล้วก็กลางก็จะ แยกนะครับผมแยกส่งให้ในของแต่ละเจ้านั่นเองนะครับผมของแต่ละลูกแต่ละคนนั่นแหละ นะครับผมแล้วทีนี้มันบังเอิญว่าผมไม่รู้นะครับผมในตอนนั้นจะเรียกว่าโง่ก็ว่าได้เพราะว่าไอ้คนที่กลางอ่ะกับคนที่มาซื้ออ่ะมันเป็นพวกกันนะครับผมแต่ว่าไอ้เจ้าตัวคนที่กลางเนี่ยมันก็เป็นคนที่มีเครดิตอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าก็รู้ได้เลยว่าเครดิตของมันเนี่ยสร้างขึ้นมาเองนั่นเองนะครับก็ไม่มันไว้ใจไม่ได้แหละนะครับผมจริงๆแล้วมันก็อย่าไว้ใจเลยดีกว่านะครับผมกลางแอดกลุ่มใหญ่ดีกว่านะครับผมนะเพราะว่า มันน่าเชื่อถือกว่านั่นเองนะครับผมเนาะก็นั่นแหละนะครับผมก็พอมันพอผมอ่าเปลี่ยนรหัสปุ๊บแคปแคปหน้าจออะไรออกรหัสออกจากรหัสปุ๊บก็ โดนบล็อกทันทีนะครับผมแล้วก็สองคนนั้นก็ออกจากกลุ่มไปเลยนั่นเองแต่ว่าผมก็เอากลับคืนมาได้นะครับผมเพราะว่า ทีม support นะครับผมนะทีม support ของผมมันเทพนั่นเองนะครับผมนะเพราะว่าผมก็มีคนที่เขาพอทำเป็นเนี่ยพอรู้จักอยู่บ้างนะครับผมแบบว่าดึงรหัสคืนอะไรประมาณนี้แหละ นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของอประสบการณ์การโดนโกงของผมนะครับผมก็ไม่อยากให้ทุกคนโดนโกงนะครับผมถ้าจะถ้าจะกลางรหัสเนี่ยก็กลางแอดกลุ่มใหญ่ดีกว่านะครับผมเนาะแล้วก็กติกาการแจกของเราในวันนี้นะครับผมก็คือ เอ่อเอางี้ดีกว่า กติกานะครับผมก็คือว่าผมเนี่ย โดนโกงเพราะเอ้ยเอานี้ดีกว่าคุณรู้สึกยังไงกับเอ่อกับการโดนโกงครั้งนี้นะครับผมว่าถ้าเป็นคุณเนี่ยคุณจะทำอย่างไรเมื่อคุณเห็นแบบว่าพอคุณแบบออกจากระบบไปแล้วและไอ้สองคนนั้นเนี่ยทั้งกลางแล้วก็ทั้งคนซื้อเนี่ยมันออกจากกลุ่มไปนะครับผมออกจากห้องแชทไปนั่นเองนะครับผมคุณจะทำยังไงเป็นอันดับแรกนะครับผมก็ฝากคอมเมนต์คำตอบแล้วก็ ยู ไอ ดี ไว้ด้วยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวสักประมาณ สองสาม วันนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาประกาศผลนั่นเองนะเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้เนี่ยกล่องสุ่มมันหมดในวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนั่นเองนะครับผมอีกเดือนหนึ่งเลยเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนคลิปนี้หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายจุกรู